สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับทุกคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden นะคะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยเอาใจแฟนคลับพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะข่อยเฮ็ด พะแนงไก่นะคะสู่เลากินนะคะพี่น้องมาค่ะพี่น้องมากินพะแนงไก่นำข่อยนะคะ เสียยาฮี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Cheers.
ค่ะพี่น้อง มากินพะแนงไก่นะคะมื้อนี้ มีองุ่นดำพร้อมนะคะพี่น้อง แล้วก็ แตงแคนตาลูปนะคะพี่น้อง
Skål. Cheers.
เราไปซ่อมรถนะคะข้อยบ่ได้ไปถ่ายตอนที่เราซ่อมรถให้พี่น้องเบิ่งนะคะ มื้อนี้ข่อยเมื่อยแฮงค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้น10 โมงเช้าก็เลยเข้าในเมืองค่ะ ไปซื้อของขวัญวันเกิดให้หมู่นะคะพี่น้อง กลับมา ก็นอน <laughs> นอนตื่นขึ้นจนว่าค่ำนะคะพี่น้องมื้อนี้
Very good. Jättegod.
พ่อใหญ่ฝรั่งดังโม เลามัก พะแนงไก่ค่ะพี่น้อง เลาบ่กินปลา
And much chili.
มื้อนี้ข้อยใส่บักพริก ให้เลา2 เม็ด <laughs> 2 หน่วย
Mm. Do you eat before?
มื้อนี้ข้อยเฮ็ด หมกปลาแซลมอนนำค่ะพี่น้อง แต่ว่า ข้อยบ่เอามากินเพราะว่า พ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่มักกินปลานะคะข้อยเลยสิไว้ได้กินมื้ออื่น
Okay. Mm.
คลิปนี้บ่ได้เว้าพื้นแล้วนะคะพี่น้อง คลิปหน้าเฮาเว้าพื้นแล้วต่อนะคะพี่น้อง เว้าจักหน่อยกันซั่น อาทิตย์ก่อนนะคะพี่น้อง ข่อยคุยกับ น้องบีเยอรมันนะคะ BB Lifestyle นะคะ น้องบีแกไปเก็บเห็ด หูหนูนะคะ แกเก็บแล้วก็เลยถามข่อยนะคะว่าพี่นานะเอาเห็ดบ่บีจะส่งไปให้ แล้วเลย ข่อยก็เลยเว้าให้แฟนข่อยฟังว่า น้องบีจะส่งเห็ดมาแต่เยอรมันให้ข่อยนะคะพี่น้อง บัดนี้ เราก็วางสิล่ะพี่น้องแล้วว่านั่นเธอน่ะหาทางที่สิไป เยอรมันสิให้หมู่ติดต่อผู้บ่าวอยู่เยอรมันให้ติว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ข่อยละอยากหัว
Germany is not so far from here. Nej. It's only 500 kilometers to Germany.
เราบ่รู้เด้ว่าข่อยเว้าพื้นเลา เพราะว่าเลาบ่ฟังบ่รู้เรื่อง เลา เว้าให้หมู่เลาฟังว่า ข่อยเอารูปเลาลงYouTube ให้หมู่เข้าไปเบิ่งว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าหมู่เลาก็ ฟังบ่รู้เรื่องดอก
And same to Oslo from here, Norway, is 500 kilometers.
เลากินแซ่บพี่น้องเลาซ่อมรถเมื่อย มื้อนี้ซ่อมรถเบิดมื้อมาแต่ตลาดแล้วก็ซ่อมรถอย่างเดียวค่ะพี่น้อง แล้วซื้อรถเก่าน่ะมาซ่อมขายค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เงินข่อยนั่นล่ะเดี๋ยวเบิ่งงวดนี้เลาสิคืนเงินให้ข่อยบ่
What do you have in there?
Fish.
Fish.
อืม พี่น้อง มื้อนี้ ข่อยนะบ่มีหยังหลายนะคะข่อยพาพ่อใหญ่กินนะข้าวซื่อๆนะคะ เพื่อที่สิเอาใจแฟนคลับของพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะ พี่น้อง ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง เอาไว้เว้าพื้นเล่าคลิปหน้านะคะ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ